สวัสดีครับผมแมนนะครับช่อง Beckman Manbeck ครับผมวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงการแต่งตัวในสภาพอากาศบ้านเราช่วงนี้ครับอากาศร้อนขนาดนี้แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนชอบแต่งตัวอย่างเงี้ยเราจะแต่งตัวยังไงดีก็เดี๋ยววันนี้จะมาลอง Mix and Match เสื้อผ้าให้ดูแล้วกันครับเนาะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ว่าใส่แบบไหนได้บ้างที่มันดูแบบเราจะไม่น่าเบื่อกับการแต่งตัวในช่วงหน้าร้อนนะครับเนาะก็เนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอากาศปีนี้เรียกได้ว่าค่อนข้างร้อนมากๆเลยฮะแล้วก็พออากาศร้อนเนี่ยผมว่ามันเป็นสาเหตุหนึ่งนะที่ทำให้คนแบบว่าขี้เกียจแต่งตัวทำให้คนไทยแบบว่าแต่งตัวกันค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะผู้ชายเนาะอย่างผู้หญิงอย่างเงี้ยผมว่าอากาศร้อนแต่ว่าเวลาเขาใส่แบบว่าพวกเสื้อผ้าแบบตัวเล็กๆ หรือแบบเสื้อสายเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยเสื้อเกาะอกผมว่ามันก็ค่อนข้างโอเคมันก็มีแฟชั่นของผู้หญิงแบบนั้นแต่สำหรับผู้ชายผมคิดว่าไม่ใช่ผู้ชายทุกคนที่จะใส่เสื้อกล้ามได้แล้วก็การใส่เสื้อกล้ามให้ดูดีเนี่ยค่อนข้างยากเลยอ่ะส่วนตัวอย่างผมอย่างเงี้ยผมก็เรียกว่าไม่ชอบการใส่เสื้อกล้ามดีกว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่สไตล์ของผมสักเท่าไหร่เนาะโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาลอง match ให้ดูครับว่าในหน้าร้อนแบบนี้เราผู้ชายเนาะจะสนุกกับการแต่งตัวยังไงได้บ้างครับผมมาที่ accessory ก่อนแล้วกันนะครับเนาะสิ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงอากาศร้อนแบบนี้อ่ะอันดับแรกผมว่ามีหมวกเนี่ยหมวกแก๊ปสักหนึ่งใบผมว่ามันจะช่วยเพิ่มอะไรให้กับการแต่งตัวของเราได้ค่อนข้างโอเคเลยโดยส่วนตัวเนี่ยผมก็จะมีหมวกค่อนข้างหลายสีเนาะก็เพื่อไว้ match กับแบบว่าชุดสีของเราเนาะในแต่ละลุคก็อยากให้ลองหาหมวกไว้ดูสักใบครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากมีเยอะผมว่าหมวกแบบสีดำสักใบหนึ่งเนาะสีพื้นสีดำหรือสีขาวอย่างเงี้ยผมว่าก็ค่อนข้างโอเคแล้วหรือว่าถ้าใครแบบชอบใส่หมวก หรือแบบอยากแต่งตัวแบบมีสีสันหน่อยอย่างเงี้ยผมก็ก็มีแบบซื้อหมวกสีสีมาก็ได้ครับแล้วก็อันดับต่อมานอกจากหมวกแล้วก็จะมีเนี่ยฮะแว่นเนาะแว่นกันแดดเราก็สามารถเอามาเป็นลูกเล่นได้ เพราะว่ามันเป็น accessory ที่ไม่ได้ทำให้เราร้อนขึ้น มันก็ช่วยในเรื่องของการกันแดดความร้อนต่างๆ แล้วก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำนะฮะในช่วงหน้าร้อนแบบนี้เนาะดีไม่ดีมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบว่าเหมาะสมด้วยซ้ำในการที่จะหยิบแว่นดำมาใส่เพราะว่าหน้าร้อนมันมาถึงแล้วฮะเป็นโอกาสที่ดีแล้วที่เราจะได้แบบเลือกซื้อแว่นสวยๆสักอันเนาะมาใส่กัน แล้วก็มันก็จะช่วยเพิ่มลูกเล่นในการแต่งตัวได้ ซึ่งการเลือกแว่นเนี่ยผมว่าสุดท้ายต้องไปลองเนาะว่าแบบว่าตัวเราชอบแบบไหนเนี่ยอย่างผมเนี่ยค่อนข้างมีทรงที่ชอบแล้วเนาะก็จะเป็นทรงประมาณนี้ฮะผมก็จะมีแว่นค่อนข้างหลายสีเหมือนกันเนาะเพื่อที่จะ match เนี่ยฮะจะมีแบบว่ากรอบขาวก็มีอันนี้กรอบก็จะแบบ ออกเขียวๆเหลืองๆหน่อยเนาะหรือว่าจะเป็นกรอบสีดำอย่างเงี้ยครับแล้วก็นอกจากนี้ครับพวก accessory ก็อาจจะมีแบบอย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยก็ใส่ได้เนาะมันเป็นเครื่องแต่งกายที่แบบพื้นฐานอยู่แล้วอย่างอันนี้ก็เป็นแบบ Seiko หรือจะเป็นแบบพวก smart watch อย่างเงี้ยครับสายดำอะไรเงี้ยผมก็จะมีนาฬิกาไว้ match ประมาณนึงเหมือนกันเนาะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยซื้อนาฬิกาเท่าไหร่ที่มีอยู่ตอนนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 เรือนประมาณนี้ไม่เกิน จบกันที่ accessory ครับก็จริงๆมันยังมีเพิ่มได้อีกนะถ้าเกิดแบบว่าใครมีสร้อยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าพวกแบบสร้อยข้อมือสร้อยคออะไรเงี้ยที่เป็นแฟชั่นเนาะแต่ว่าโดยส่วนตัวผมไม่ค่อยใส่พวก accessory เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนเหงื่อออกง่ายเนาะแล้วก็พอใส่เยอะๆมันก็จะแสบโอเค ต่อมามาที่เรื่องของเสื้อบ้างเสื้อเนี่ยนอกจากเสื้อยืดผมว่าก็ยากนะที่จะใส่เสื้ออย่างอื่นได้ในหน้าร้อนแต่ว่ามันก็พอมีบ้างแหละเนาะอย่างอ่ะอันดับแรกส่วนตัวผมนะถ้าเสื้อยืดอ่ะผมจะใส่แบบ oversize over แบบ over สุดๆไปเลยเพราะว่ามันจะระบายอากาศได้ค่อนข้างดีครับคือเสื้อยืดอะต่อให้มันจะแบบจะบางขนาดไหนพออากาศมาร้อนอ่ะมันก็จะรู้สึกแบบเหนอะหนะแบบยังบอกไม่ถูกครับแต่ถ้าเกิดมัน oversize หน่อยผมว่ามันระบายอากาศได้ค่อนข้างดีอ่ะแบบลมพัดเข้ามามันก็ทำให้เราแบบร่างกายเราเย็นลงได้เนาะแล้วก็การแต่งตัวนี่ฮะมันก็จะดูแบบไม่น่าเบื่อจนเกินไป เพราะว่ามันก็จะมีนะฮะการเล่นกับความใหญ่ของเสื้อเนาะโอเค ก็เสื้อยืดผมก็จะใส่ oversize เป็นหลัก แล้วก็นอกจากเสื้อยืดล่ะ มันจะมีเสื้ออะไรอีกบ้างที่เราจะใส่ได้แล้วมันจะไม่น่าเบื่อเนาะผมก็จะมีเสื้อเชิ้ตหลายคนอาจจะมองข้ามไปนะครับในช่วงซัมเมอร์แต่ผมว่ามันเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างดีเลยเนาะเพราะว่าเสื้อเชิ้ตเนี่ยผ้าเขาจะไม่ได้หนาอยู่แล้วมันก็จะเป็นผ้าที่แบบใส่ค่อนข้างง่ายพลิ้วๆหน่อยแล้วก็นี่ฮะเขามีกระดุมการระบายอากาศอะไรค่อนข้างดีหรือบางทีร้อนมากๆเราก็เปิดกระดุมช่วยได้ ซึ่งบางทีเราอาจจะใส่แบบเสื้อเชิ้ตเนี่ยบางๆคลุมอีกตัวหนึ่งก็ได้เนาะถ้าเกิดอากาศเท่าที่เราพอจะไหวนะแต่ก็เข้าใจว่าช่วงนี้มันอาจจะร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูกันอีกที หรือว่าใส่เป็นเชิ้ตอย่างเดียวไปเลยก็ได้ครับผมว่าเนาะช่วงหน้าร้อนแบบนี้มันก็ช่วยได้ค่อนข้างดีโอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่เชิ้ตให้ดูครับหรือว่าถ้าใครที่แบบขี้ร้อนมากๆเนาะข้างในอาจจะใส่เป็นเสื้อกล้ามไว้อีก layer หนึ่งก็ได้เนาะพอมันอยู่ข้างในผมว่าคนจะมั่นใจในการใส่มากกว่าใส่เสื้อกล้ามอย่างเดียวครับเพราะว่าเสื้อกล้ามเนี่ยมันต้องหุ่นดีจริงนะฮะถึงจะใส่ได้เก๋นี่ฮะลอง match แบบเสื้อเชิ้ตเนาะก็นี่ฮะแค่สวมทับไปอีกตัวหนึ่งก็เป็นอีก look หนึ่งเลยครับแต่โดยส่วนตัวผมเป็นคนติดใส่เสื้อ2 layer อะเสื้อเชิ้ตผมก็ไม่ค่อยใส่เปล่าๆนะเพราะว่าไม่ชอบ feeling ในการผิวหนังเราที่จะสัมผัสกับผ้าที่เป็นแบบพวกเสื้อเชิ้ตนะถ้าเป็นเสื้อยืดอะผมไม่ค่อยมีปัญหาเนาะอันนี้ก็ลองใส่แบบติดกระดุมจริงเราก็ไม่ต้องติดหมดก็ได้ฮะเนี่ยติดแค่เม็ดสองเม็ดบนมันก็จะดูแบบสบายๆมากขึ้น ต่อมาเดี๋ยวจะมาดูในส่วนของกางเกงบ้างฮะโอเค item หลักเลยฮะช่วงหน้าร้อนเนาะ กางเกง3ส่วน นี่ครับเนาะอันนี้ผมใส่กับเสื้อผ้าที่มันค่อนข้างจะ oversize มากๆเลยเนาะผมก็จะเลือกกางเกงที่มันค่อนข้างใหญ่หน่อยเนาะหรือว่าจริงๆอาจจะเล็กลงมาอีกก็ได้ครับเนาะไซส์ของกางเกงที่แบบเป็น3ส่วนก็มีค่อนข้างหลากหลายนี่ฮะเนาะจะมีเป็นแบบประมาณนี้ก็ได้ อันนี้ก็จะไม่ได้ใหญ่มาก หรือจะเป็นตัวนี้ ที่เห็นผมใส่บ่อยๆเนาะของ Nigo and ตัวนี้ตัวแบบว่าคนมาถามเยอะมากเลยครับว่าใส่กางเกงของอะไร อ๋อเป็นแบรนด์นี้แต่ว่าตอนนี้น่าจะหมดไปแล้วฮะเนาะแล้วก็มาในส่วนของถุงเท้ารองเท้าก็ใส่ธรรมดาได้เลยเนาะก็เป็นถุงเท้าข้อสั้นธรรมดาหรืออาจจะดึงข้อยาวหน่อยก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแล้วก็ในส่วนของรองเท้าครับอยากเน้นให้เป็นรองเท้าที่แบบว่ามีการระบายอากาศได้ค่อนข้างดีเนาะเนี่ยอย่างที่ผมใส่อยู่จะเป็น New Balance แล้วแบบตรงนี้ฮะมันจะเป็นผ้าตาข่ายแบบระบายอากาศค่อนข้างดีเดี๋ยวเอาตัวอย่างอีกคู่หนึ่งให้ดูนี่ฮะอันนี้จะเป็นตัว 2002 Air เนาะนี่ฮะเขาจะมีรูระบายอากาศซึ่งพวกนี้ใส่เหมาะกับใส่บ้านเรามากๆเลยเพราะว่าการระบายอากาศจะค่อนข้างดีนี่ครับเนาะ พวกรองเท้าที่เป็นแบบ กึ่งๆ running shoe หน่อยครับมันก็จะลดความแบบว่าอับของเท้าได้ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าถ้าใครแบบไม่ไหวจริงๆครับนี่ผมแนะนำฮะ รองเท้าแตะเนาะส่วนตัวผมจะชอบใส่แบบ ที่มันมีรัดส้นหน่อยอย่างนี้ก็เป็นของเทวาฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูอ๋อนี่ลุคที่ได้ก็จะแบบมันก็จะดูสบายขึ้นมาเนาะแล้วพอรองเท้าแตะที่มันมีรัดส้นนะครับผมรู้สึกว่ามันดูมีรายละเอียดในการแต่งตัวมากกว่าใส่รองเท้าแตะคีบปกตินะฮะให้มันแบบพอมี detail อะไรบางอย่างนะฮะเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วกันเนาะถ้าจะออกจากบ้านไปเที่ยวรองเท้าแตะผมจะไม่ใส่รองเท้าแตะแบบที่ไม่มีรัดส้นผมจะใส่แบบที่มันมีรัดส้นหน่อย เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ครับโอเคครับก็มาต่อกันที่ลุคต่อไปนะครับเนาะอันนี้ก็จะมาเล่นกับกางเกงขายาวดูบ้างครับเนาะว่าหน้าร้อนแบบนี้เราจะใส่ขายาวเนี่ยมันจะรอดไหมนะฮะเนาะที่จะสู้กับสภาพอากาศเนาะอย่างเสื้อก็จะเป็นเสื้อ oversize ตัวเดิมเลยเนาะตัวใหญ่แล้วก็ลองเปลี่ยนหมวกมาเล่นเป็นแบบสีเขียวดูบ้างครับผมแล้วก็จะมาให้ดูในส่วนของกางเกงฮะกางเกงก็นี่ฮะต้องพยายามใส่ให้มันแบบว่า ตัวใหญ่ๆหน่อย เพราะว่ามันก็จะไม่เหนอะหนะเท่าไหร่ครับแล้วก็นี่ฮะกางเกงก็เลี่ยงกางเกงขายาวที่มีความหนาเนาะอย่างตัวนี้มันก็จะแบบไม่ได้หนามากก็เอามาใส่กับผ้าใบก็ได้เนาะหรือถ้ามันร้อนมากๆเราก็เอามาใส่กับรองเท้าแตะก็ได้นะครับเนาะไม่ต้องเป็นผ้าใบจะได้เป็นอีกลุคนึงที่ก็ชิลๆดีฮะ โอเค ต่อมาจะเป็นการหาเสื้อผ้าที่จะ advance ขึ้นและมากกว่าการใส่เสื้อยืดหรือเสื้อเชิ้ตทั่วๆไปครับเนาะโอเคนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนต่อมาเนาะเสื้อที่ผมบอกว่ามันจะ advance กว่าพวกเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตปกติก็คือจะเป็นเสื้อในส่วนของผ้าร่มครับ ซึ่งข้อดีของพวกผ้าร่มเนี่ยคือเขาจะไม่แบบว่าไม่อมน้ำเนาะแบบเราแบบบางทีใส่แล้วมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยครับเหงื่อมันจะแบบไม่เสื้อจะไม่เปียกอะไรอย่างเงี้ยหน้าร้อนแล้วเราใส่เสื้อแล้วเสื้อเรามันมีรอยเปียกผมว่ามันก็ดูแบบมันจะดูร้อนเกินไปนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ข้อดีอย่างของผ้าประเภทนี้ก็คือดูแลทำความสะอาดค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่าอย่างหน้าร้อนเงี้ยแบบเราเหงื่อออกอะไรออกมันซักยากครับเป็นคราบเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งถ้าใส่พวกผ้าร่มเนี่ยผมว่ามันช่วยได้ค่อนข้างดีเลย แล้วก็ผ้ามันก็มีความเบาด้วย ซึ่งนอกจากเสื้อเนี่ยเขาก็มีในส่วนของกางเกงเหมือนกันฮะที่เป็นแบบว่าผ้าประเภทนี้เนาะหรือเรียกว่าผ้าไนลอนละกันเนาะมันจะเป็นเนี่ย feeling มันจะเหมือนแบบว่าเสื้อแจ็คเก็ตที่แบบนักกีฬาเขาจะใส่สวมคลุมตอนซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับมันกันแดดได้ด้วยแล้วก็มันจะมีความเนี่ยโปร่งๆสบายๆเหมาะกับอากาศร้อนมากเลยฮะเนี่ยฮะหรือเนี่ยผมก็มีแบบว่าแขนยาวเนาะไว้ใส่กันแดดได้ก็มี ซึ่งผ้าพวกนี้พอเราเอามาแต่งตัวผมว่ามันก็เอามา match แล้วก็มาเพิ่มแบบว่าลูกเล่นให้กับการแต่งตัวได้ค่อนข้างดีเลยครับก็เดี๋ยวมาลองใส่ให้ดูกันเนาะเดี๋ยวเริ่มจากตัวกางเกงนี้ก่อนเลยโอเคอันนี้เปลี่ยนกางเกงเรียบร้อยครับเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนหมวกด้วยเนาะเมื่อกี้ใส่หมวกสีเหลืองเดี๋ยวจะเป็นสีดำแทนแล้วกันนะครับทีนี้เสื้อขาวผมก็จะใช้แว่นแล้วกันที่เป็นกรอบสีขาวเนาะเพื่อมันจะเนี่ยเป็นขาวดำ match กับเสื้อแล้วก็กางเกงครับ ฟึบ total look ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะอันนี้ก็เริ่มจากข้างล่างก่อนเนาะข้างล่างก็เป็นรองเท้าแตะเนาะรัดส้นคู่เดิมแล้วก็กางเกงผ้าร่มสีดำครับเนาะจริงๆผมว่าเปลี่ยนเป็นผ้าใบก็ได้นะลุคนี้เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นผ้าใบเพิ่มให้ด้วยเพราะว่าส่วนตัวผมจะชอบใส่แบบว่า match สีครับจะสลับกันเนาะอย่างรองเท้าดำและกางเกงดำเสื้อขาวผมจะมองว่ารองเท้ากับกางเกงมันสีซ้ำกันอยากสลับนิดนึงเนาะก็จะเป็นรองเท้าขาวแล้วก็กางเกงดำแล้วก็เสื้อขาวแล้วก็หมวกดำผมก็เลือกเป็นรองเท้านี่ฮะ เจ้า 860 V2 แล้วก็มีทั้งสีขาวและสีดำครับมันก็จะเนี่ยแต่งออกมาทั้งตัวมันก็จะเข้ากันพอดีนี่ฮะอันนี้ก็เป็นช่วงข้างบนเนาะแล้วก็ในส่วนของนาฬิกาอาจจะเปลี่ยนซะหน่อยเนาะเป็นสแตนเลสสีมันอาจจะเยอะเกินไป เนาะเพราะว่า นี่ฮะตัวหน้าปัดเขาจะมีแบบสีแดงสีน้ำเงินอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวผมก็จะมาเปลี่ยนเป็นนาฬิกาสายสีดำแทนเนาะจะได้แบบว่าคุมโทนได้ทั้งชุดนะฮะที่เราจะคุมให้มีแค่ขาวกับดำเท่านั้นเนาะไม่ต้องเยอะโอเคลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผม หรือว่าถ้าไม่อยากใส่เสื้อขาวก็เปลี่ยนมาเป็นเสื้อแบบนี้ก็ได้นะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเสื้อไนลอนที่โชว์ให้ดูไปครับก็ใส่ค่อนข้างสบายครับผมเนาะก็คุณสมบัติของผ้าไนลอนอย่างที่ผมบอกว่ามันจะแบบว่าไม่ดูดซับน้ำเนาะมันก็ทำให้เสื้อผ้าเราเนี่ยมันจะแบบถ้าร้อนเหงื่อออกมามันก็จะไม่เปียกเฉอะแฉะแล้วก็ที่สำคัญมันแห้งเร็วด้วยครับเนาะเหมาะกับแบบว่าหน้าร้อนมากๆเลยครับผมเสื้อก็สีจะไม่ได้ดำสนิทเนาะจะออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยเป็นเซตเดิมเกงสีดำเนาะแล้วก็รองเท้าสีแบบขาวดำ ของเราโอเคต่อมาอีก trick หนึ่งแล้วกันเนาะในการแต่งตัวหน้าร้อนสิ่งที่เราหาได้ง่ายด้วยผมว่าทุกคนผู้ชายน่าจะต้องมีครับนั่นก็คือเสื้อกีฬาเนาะอย่างน้อยก็เสื้อฟุตบอลนี่แหละเพราะว่าเสื้อกีฬาเนี่ยเขามีแบบว่าเทคโนโลยีแบบระบายเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างดีอยู่แล้วครับเนาะเพราะว่ามันก็เลยจะเหมาะมากๆในการแบบว่าแต่งตัวในช่วงหน้าร้อนแบบนี้นะครับผมซึ่งก็นั่นแหละเสื้อกีฬาเนาะหรือใครไม่ได้เล่นบอลก็อาจจะเป็นเสื้อนี่ฮะอันนี้เป็นเสื้อเหมือนพวกเสื้ออเมริกันฟุตบอลเสื้อแบบเสื้อบาสอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่จริงๆมันเป็นเสื้อเชียร์ของทีม BG บางกอกกลาสเนาะผมไปซื้อมาตอนแบบว่าไปเชียร์ที่สนามแล้วก็ลดราคาพอดีที่ผ้ามันจะแบบว่าเนี่ยใส่ค่อนข้างง่ายเนาะแล้วก็ระบายอากาศได้ค่อนข้างดีครับซึ่งเนี่ยแหละผมว่าเป็นอีก item หนึ่งเลยเนาะที่มันจะช่วยให้เราแต่งตัวหน้าร้อนได้ค่อนข้างสนุกขึ้นเดี๋ยวผมจะลอง match look กับเสื้อบอลให้ดูสักลุคหนึ่งแล้วกันครับโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งเนาะที่เป็นแบบว่าชุดกีฬาละกันยังไม่ถึงในส่วนของเสื้อบอลเนาะก็ลองใส่ให้ดูครับว่าเป็นเสื้อกีฬาแบบเนี้ยเราจะมาแต่งกับหน้าร้อนยังไงครับผมลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับเนาะก็เดี๋ยวมาเล่าทีละส่วนละกันอย่างเสื้อเมื่อกี้ที่โชว์ไปก็เป็นเสื้อเชียร์ของ BG ครับเนาะที่เขาทำเป็นสไตล์แบบเหมือนเป็นพวกเสื้ออเมริกันฟุตบอลอะไรประมาณนี้ฮะเนาะก็เหมือนเดิมครับไซส์ผมก็จะเน้นแบบไซส์ใหญ่หน่อยแล้วก็พอเสื้อครับเป็นน้ำเงินอย่างเงี้ยผมก็อ่ะมาที่ accessory ต่างๆโอเคมาที่จุดแรกนี่ฮะอย่างหมวกเนาะผมก็ใช้หมวกสีน้ำเงินเลยฮะรอเข้ากับเสื้อแล้วก็ในส่วนของนาฬิกาฮะก็มาเปลี่ยนเป็นตัวนี้เนาะที่เขามีหน้าปัดมีความแบบเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินแบบว่าให้มันแบบว่าคุมโทนเนาะสีน้ำเงินไปด้วยกันครับผมแล้วก็เสื้อเนี่ยเขาแบบว่าทำมาแบบระบายอากาศค่อนข้างดีแต่ข้างหลังนี่คือแบบ เป็นรูเลยฮะเนาะไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนใส่ได้แบบว่าสบายแน่นอนฮะแล้วก็มาดูในส่วนของกางเกงบ้างครับเนาะในส่วนของ ท่อนล่างกางเกงผมก็เป็นกางเกงยีนสีน้ำเงินเหมือนกันเนาะแต่ก็จะเป็นเฉดที่มันต่างกับเสื้อนิดนึงครับจะเป็นน้ำเงินแบบเกือบจะ dark แล้วเนาะเกือบจะดำๆแล้วฮะก็เป็นของ The North Face ครับตรงนี้ก็เป็น3ส่วนเนาะมันก็จะเป็นผ้าดูเหมือนจะเป็นเหมือนยีนส์ร้อนครับแต่จริงๆมันเป็นยีนแบบว่าไม่ได้หนามากแล้วก็นี่ฮะมันจะนุ่มๆสบายๆหน่อยเนาะแล้วก็รองเท้าครับผมเป็น New Balance 2002 Air ก็นี่ฮะจะล้อสีไปกับทั้งชุดเลยเนาะสีน้ำเงินสีแดงเงี้ยฮะอย่างหมวกเนี่ย มันก็จะมีแบบว่าฟึบชิปสีแดงหน่อยเนาะหรือว่าอย่างนาฬิกาอย่างเงี้ยฮะก็จะได้เป็น อีกลุคหนึ่งครับเนาะนี่ฮะ total look ก็จะประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมลองเสื้อบอลดูแล้วกันเนาะกับกางเกงขาสั้นครับผมว่าจะออกมาเป็นไง มาที่ลุคต่อไปครับผมเนาะที่เป็นเสื้อบอลอันนี้ผมก็จะพยายามแต่งไม่ให้ซ้ำกับคลิปเสื้อบอลที่ผมเคยทำเนาะก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งแล้วกันโอเค มาอธิบายถึงลุคนี้กันก่อนครับก็เริ่มที่เสื้อแล้วกันเสื้อนี้ก็เป็นเสื้อใหม่ล่าสุดเลยฮะของทีมชาติเบลเยียมเนาะเป็นตัวเยือนเขาก็มีที่มาที่ไปนิดนึงเสื้อตัวนี้คือเขาออกแบบมาจาก character ตัวการ์ตูนตินตินนะครับเนาะก็จะเป็นเนี่ยเสื้อสีฟ้าเนาะแล้วก็ลุคเนี้ยครับผมก็จะแต่งออกมาแบบว่าให้มันดูเรียบหรูนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ดูร้อนจนเกินไปครับผมอ่ะโอเค เริ่มที่เสื้อไปแล้วเสื้อเราก็จะมีความแบบว่าสีฟ้าเนาะแล้วก็จะมีคอปกสีขาวผมก็เลือกอ่ะเอาหมวกสีขาวมา match ด้วยละกันครับผมแล้วก็ในส่วนของแว่นเนี่ยผมก็เปลี่ยนทรงให้มันแบบว่ามีความเป็นทางการขึ้นมานิดนึงฮะจะมีความแบบเป็นเหล็กๆโลหะนิดหน่อยเพื่อที่จะได้เข้ากับในส่วนของนาฬิกาเนาะแล้วก็ในส่วนของกางเกงครับผมก็เลือกที่จะใส่เป็นขาสั้นเนาะสีน้ำตาล แล้วก็ match กับรองเท้าแซมบ้าครับก็จะเป็นรองเท้าแซมบ้าที่มีแบบว่าสีครีมครีมด้วยฮะมันก็จะ match ขึ้นมากับกางเกงนี่ฮะลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ครับผมก็เนี่ยฮะต่อไปเดี๋ยวจะมาลองลุคแบบธรรมดาธรรมดาอีกลุคนึงแล้วกันเนาะแบบเสื้อผ้าแบบที่มันหาง่ายๆหน่อยครับมากันที่ชุดที่แบบว่าทุกคนน่าจะต้องมีเป็นพื้นฐานอยู่แล้วแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมจะมีทั้งแบบว่าเสื้อ oversize ที่แบบ oversize สุดๆไปเลย หรือว่าแบบว่าเสื้อกีฬาเสื้อฟุตบอล เสื้อไนลอนอะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่าชุดนี้ทุกคนน่าจะต้องหาในตู้เสื้อผ้าที่บ้านได้ง่ายๆครับผมอ่ะโอเค เริ่มที่แรกครับก็เป็นหมวกเนาะผมก็เลือกเป็นหมวกสีแดงครับผมแล้วก็มากับเสื้อยืดธรรมดาครับสีดำเนาะก็อาจจะ oversize นิดนึงครับแต่ก็ไม่เท่าตัวแรกที่ให้ดูกันเนาะแล้วก็ส่วนท่อนล่างครับเนาะผมก็จะใส่กับกางเกงยีนขาสั้นนะฮะขาสามส่วนแล้วก็ Converse หุ้มข้อครับผมเป็นลุคที่ผมใช้คำว่าใช้ลุยได้ดีกว่านี่ครับ total look ก็จะประมาณนี้ครับผมเนาะจริงก็รองเท้าก็จะสลับเป็นคู่อื่นก็ได้ครับจริงๆแต่ว่าอันนี้ผมเลือก Converse มาเพราะคิดว่าน่าจะเป็นรองเท้าที่แบบหาได้ง่ายที่สุดแล้วเนาะหรือใครคิดว่าร้อนไปก็เปลี่ยนเป็นรองเท้าแตะรัดส้นก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นลุคที่ก็ชิลขึ้นมาได้อีกประมาณนึงครับเนาะแล้วก็ใส่ค่อนข้างง่ายหาได้ง่ายแน่นอนครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเนาะการแนะนำเลือกเสื้อผ้าการแต่งตัวในช่วงหน้าร้อนครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันแล้วก็บวกความเห็นส่วนตัวเข้าไปซะส่วนใหญ่เพราะว่าที่เอามาแชร์เนี่ยก็เป็นเสื้อผ้าที่ผมใช้จริงๆนะครับใครที่ชอบลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันไว้ได้เนาะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับเนาะไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปช้อปปิ้งไปซื้อเสื้อผ้าไปดูรองเท้า หรือว่าจะพาไปแต่งตัวที่ไหนก็รอติดตามชมกันได้เลยครับผมวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ